เอาละครับคุณผู้ฟัง เรื่องใหญ่ที่คนไทยต้องรู้ โลกต้องสะเทือน เมื่อคนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกอย่างโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ออกมาแฉด้วยตัวเองว่าสงครามที่ชายแดนที่ผ่านมานั้น ทหารกัมพูชาไม่ได้ตายแค่ ห้าถึงหก คน อย่างที่ฮุนเซนและฮุนมาเน็ตโกหกชาวโลก แต่ตัวเลขผู้เสียชีวิตที่แท้จริงครับ อาจสูงถึงหลักพัน เรื่องนี้มันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง ของความอัปยศอดสู ที่ระบอบฮุนเซนพยายามซ่อนไว้ครับ ทั้งการก่ออาชญากรรมสงคราม และการละเมิดสนธิสัญญาระหว่างประเทศ อย่างน่าไม่อาย และที่สำคัญที่สุดครับ มันกำลังจะนำไปสู่จุดจบของพวกเขาอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังหมดเปลือกเลยครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรง ที่คนไทยทั้งประเทศกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดครับ คุณผู้ฟังทุกท่านครับ ตลอดช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา คนไทยเรานั้นต่างใจหายใจคว่ำกับเหตุการณ์ปะทะความรุนแรง ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา มันเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากครับ สองฝ่ายต่างกล่าวหากันว่าเป็นผู้ริเริ่มการโจมตี ฝั่งกัมพูชาก็โวยวายไปทั่วโลกว่าไทยรังแก ทั้งๆที่หลักฐานนั้นมันฟ้องว่า ทหารไทยของเราถูกลอบวางระเบิด จนเจ็บหนักก่อน และก็ตามมาด้วย กัมพูชายิงปืนใหญ่ ยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าใส่บ้านเรือนประชาชน โรงพยาบาลปั๊มน้ำมัน แบบไม่เลือกหน้า นี่คือพฤติกรรมที่ทั่วโลกเขาเรียกว่าอาชญากรรมสงครามชัดๆนะครับ แต่ประเด็นที่คาใจคนไทยที่สุดครับคุณผู้ฟังทำให้รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลย ก็คือเรื่องตัวเลขผู้ที่เสียชีวิตครับ ฝั่งไทยเราโปร่งใสมากครับ กระทรวงสาธารณสุขของกองทัพ มีการอัปเดตตัวเลขผู้บาดเจ็บล้มตาย ทั้งทหารและพลเรือนอย่างต่อเนื่อง แทบจะรายวัน แต่ฝั่งกัมพูชาสิครับ แปลกใจมาก พวกเขาประกาศแค่ครั้งเดียวครับว่า ทหารของตัวเองเสียชีวิตไปแค่ห้านาย แถมฮุนมาเน็ตยังออกมาพูด ในทำนองเย้ยหยันว่า ฝั่งตัวเองสูญเสียน้อยกว่าอีกฝั่ง แล้วมันน่าเจ็บใจไหมครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ในขณะที่คนไทยกำลังโศกเศร้ากับการสูญเสีย แต่ผู้นำเพื่อนบ้านกลับเล่นเกมการเมือง บนความตายของทหารตัวเอง แต่ทุกท่านครับเรื่องโกหก ยังไงมันก็เป็นเรื่องโกหกอยู่วันยังค่ำไม่ใช่แค่จำนวนผู้เสียชีวิตที่ถูกเปิดโปง แต่พฤติกรรมอันธพาลที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ ทุกฉบับของกัมพูชา ก็กำลังถูกแชร์ให้ทั่วโลกได้เห็นกันครับ อย่างแรกเลยก็คือการก่ออาชญากรรมสงครามอย่างเลือดเย็นครับทุกท่าน กองทัพกัมพูชาจงใจยิงจรวดและปืนใหญ่ ถล่มเป้าหมายที่เป็นพลเรือนล้วนๆ โรงพยาบาลพนมดงรักถูกถล่ม ปั๊มน้ำมันที่มีเด็กนักเรียนอยู่ก็โดน บ้านเรือนประชาชน โรงเรียนถูกโจมตีอย่างไม่เลือกหน้า การกระทำแบบนี้เป็นการละเมิดอนุสัญญาเจนีวาอย่างร้ายแรงที่สุดครับคุณผู้ฟัง ซึ่งทั่วโลกไปด่าว่าเป็นพฤติกรรมที่ป่าเถื่อนและรับไม่ได้ องค์กรสิทธิมนุษยชนก็ออกมาเรียกร้องให้มีการสอบสวนเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ